ส่งเสริมมวยไทยโดย อีซูซุ บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน
And our fifth fight of the evening will be fought at seventy-two kilograms. Our first fighter fighting out of China with a record of twenty-eight fights with twenty-four wins. Please put your hands together for Zi Dong Zhu. และคู่ชกของเขาในค่ำคืนนี้ครับ เป็นที่รู้กันว่านักชกคนนี้มีแฟนคลับไปทั่วโลกเลยฮะ ไม่ใช่แค่เมืองไทยฮะ รูปหล่อจริง ๆ นะฮะ Our next fighter fighting out of France is known to have a huge fan club, whether in Thailand or all around the world. He's known for his skill and his sexy good looks. So please welcome from France, Antoine Pinto.
หัวใจยิ่งใหญ่ไม่เคยแพ้ ล้มลงก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ จะแรงจะหนักหนักสักเพียงไหน ด้วยใจที่เหนือชัยชนะ หัวใจยิ่งใหญ่ไม่เคยแพ้ ล้มลงก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ จะแรงจะหนักหนักสักเพียงไหน ด้วยใจที่เหนือชัยชนะ ชัยชนะ
กลับมาติดตามคู่ที่สี่นะครับในการถ่ายทอดสดครับ ไทยไฟท์เวิลด์แบทเทิล สองพันสิบสี่ ครับที่เดอะเวเนเชียนมาเก๊า นักชกเจ้าถิ่นครับชิดองซูครับอายุ ยี่สิบสี่ ปี จากสาธารณรัฐประชาชนจีนครับ น้ำหนัก เจ็ดสิบสอง กิโลกรัม
ส่วนอันทวนปินโตนะครับ คนนี้โอ้โหแฟนคลับทั่วโลกเลยครับโดยเฉพาะสาวๆนะฮะ เตะแต่ทีกรี๊ดสลบนะ นะครับ เวลาเพื่อนเตะเนี่ย เพื่อนเตะโดนเพื่อนโดนโหเออนะฮะ
ครับ
ไม่ยุติธรรมนะฮะ
อืม
อ่านะครับอันทวนนี่ อันทวนนี่ก็มาจากเมืองตูลูสนะครับน้ำหนักเจ็ดสิบสองกิโลผ่านการชกมวยมาโชคโชนนะฮะ
ครับเคยเป็นแชมป์สโมแชมป์มวยไทยสมัครเล่นโลกเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะครับทางด้านของอองตวนและก็ได้แชมป์มาหลากหลายรายการทีเดียว
อืม ครับ เนี่ยฮะการไหว้ครูการอะไรเนี่ยเขาไม่อยู่เขาไม่อยู่เมืองไทยตั้งแต่ เด็กๆเลยครับอยู่อยู่เมืองไทยไม่ต่ำกว่าสิบปีแล้วนะฮะตอนนี้ก็ไปเปิดค่ายมวยเองครับค่ายมวยเซ้งลีโอที่บางสะพานประจวบนะฮะ
ครับ ครับ
มีลูกศิษย์เยอะเหมือนกันครับโดยเฉพาะชาวต่างชาติมาจาก ฝรั่งเศสเยอะนะครับ นะ อันทวนนะครับฝีไม้หลักเหลี่ยมเนี่ยโอ้โหต่อยกับนักมวยไทยของเราก็ระดับแนวหน้าสบายๆเลยครับ ต่อยคู่เอก เวทีมวยอ้อมน้อยช่องสามมาแล้วนะครับต่อยลุมพินีมาแล้วดูการไหว้ครูนะฮะ แป๊บมานะครับ
สิ่งหนึ่งที่เราภาคภูมิใจไปกับทางด้านของอองตวนแล้วก็ไปถึงทางด้านของน้องชายก็คือเจ้าลีโอปินโตนะครับนั่นก็คือเราได้เห็นศิลปะแม่ไม้แม่ไม้มวยไทย
อ่า ครับ ครับ
ด้วยการเผยแพร่ของสองหนุ่มจากตระกูลปินโตนี่แหละครับก็เรียกว่าทำให้ชาวต่างชาตินะครับรู้จักกับมวยไทยมากยิ่งขึ้นอีกช่องทางหนึ่งด้วย
แล้วยังมีอีกสิ่งหนึ่งครับวัฒนธรรมไทยซึ่งแม้เป็นฝรั่งแม้มาจากเมืองฝรั่งเศสแต่ว่ามาพอมาอยู่เมืองไทยแล้วนะครับดูการไหว้คุณพ่อคุณพ่อปินโตพยกพนมมือไหว้ครูนะครับวิธีถอดมงคลนะฮะแต่ว่าเดี๋ยววันหลังผมจะถามเวลาตอนจังหวะแกท่องคาถาเนี่ยภาษาอะไร
ครับ อืม
งงอยู่งงอยู่อ่า
อาจจะเป็นท่องอาจจะมีคาถาภาษาฝรั่งเศสก็ได้
อ๋อจะสวดไทยนะ
<laughs> สวดไทย
ต้องเดี๋ยวต้องไปถามเคล็ดลับสักวันอ่านะครับผม
ครับผม เอาละครับยกที่หนึ่งครับโอ้โหทักทายด้วยบาทาลูกพักเลยครับโอ้ได้เปรียบรูปร่างสูงยาวกว่าเยอะเห็นเห็นเลยครับ
อ่า โอ้ย ไอ้ไอ้นักนักมวยจีนเอ้ามีสองด้วยครับโอ้โหสู้ดีจริงครับนักมวยคนนี้ฮะ นักมวยจีนนะฮะ
อืมแกยืนนิ่งๆครับฟันศอกขวาแล้วก็กวักมือเข้ามาครับขยับเข้าหาเลยครับทางด้านของอองตวนฟันศอกขวาครับอองตวนครับ
โดนศอกแล้ว
ซีดองซูซีดองซูเตะขาครับ พยายามจะโหลดให้อองตวนนี่เตี้ยเท่ากันครับกำปั้นขวาตรงครับอองตวนแม่เตะขาคืนบ้างครับอืม เอาละครับลูกหลานกังฟูเจอกับลูกหลาน เรียกว่าอองตวนนี่ก็ ก็คนไทยไกลๆเนี่ยฮะอองตวนเอาแข้งซ้ายครับอองตวนครับ มีเลือดด้วยฮะ
แตกแล้วนะครับแตกแล้วนะครับหางคิ้วซ้ายแตกแล้วฮะ โอ้โหดูไปฮะ ลักษณะมวยจีนเนี่ยลักษณะมวยจีนคนนี้ครับผมดูตามโหเฮง เพิ่งจะถอดแว่นแว่นสายตาออกแล้วขึ้น
โอ้โห
<laughs> ดูตาเขายี่ๆฮะ
เออ
ฮะ
ก็เรียกว่าเหล่าเต็งนะฮะมอง
เพราะเพราะคนจีนจีนฮ่องกงส่วนมากจะสายตาสั้นครับผมเพราะว่าตึกตึกเขาอยู่ตึก ผมเคยไปนะเคยไปถ่ายถ่ายหนังโฆษณาของของกรมแรงงานนะเคยไปใช้ชีวิตเป็นคนงานที่นั่น
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ อืมเอาอุ้ยตีเข่าขวาฟันศอกขวาครับโอ้โห
อ๋อ พันศอกเลยฮะ ฮะอ้าวลุกฮะโอ้ยอย่าลุกดีกว่า
ยังไงครับ แล้วก็คือล้มก่อน
ฮะ
แล้วโอ้โหหมดยกพอดีครับ
ยังยังไม่หยุด
ยังไงฮะ เดี๋ยวโอ้ชนะน็อกไปเลยครับทางด้านของอองตวนปินโตครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปพักกันก่อนครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาดูครับ โอ้โหแผลเวอร์เลยฮะ